กราบเรียนท่านประธานสภาคะต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานนะคะเรียนมุกดาพงษ์สมบัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทยท่านประธานคะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นหน้าที่ของเราเพราะนั้นเรียนขออนุญาตหารือท่านประธานผ่านถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบมีสามเรื่องท่านประธานคะเรื่องแรกเรื่องซ่อมแซมถนนสี่แยกบ้าน โคกงามตำบลไปบ้านปากปากช่องหมู่สามไปเชื่อมอำเภอหนองเรือซึ่งเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะท่านประธานคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก ค่ะยังไม่มีการซ่อมแซมเลยค่ะท่านประธานผ่านผ่านถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบด้วยนะคะ งบท้องถิ่นไม่พอค่ะถ่ายโอนภารกิจแต่งบประมาณไม่ตามมาค่ะท่านประธานคะเรื่องที่สองนะคะ ของบประมาณก่อสร้างคสรท่าน box culvert กับท่านประธานคะ ใส่ท่อพอพายุมาก็ไปแล้วท่านประธานนี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนระหว่างตำบลโคกงามหมู่หกไปตำบลป่าหวายนั่งเพราะนั้นฝากท่านประธานถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยดูแลด้วยนะคะงบงบของ กรมป้องกันสาธารณภัยก็น่าจะดูแลได้นะฝากท่านประธานด้วยนะคะเรื่องที่สามของงบประมาณซ่อมแซมถนนบ้านฝางไปบ้านเขื่อน ของตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝางซึ่งถ่ายโอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนท่านประธานลองคิดดูสิคะถนนเป็นอย่างนี้ค่ะท่านประธานแต่ไม่มีงบประมาณเลยท่านประธานคะด้วยความเดือดร้อนของพี่น้องถ่ายโอนมา สี่จุดห้า กิโลพอถ่ายโอนมาจากทางหลวงชนบทให้ท้องถิ่นท้องถิ่นก็รับ รับมาแต่งบประมาณไม่มีที่จะสามารถดำเนินการช่วยแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนได้นี่คือความเดือดร้อนของท้องถิ่นเวลาโอนภารกิจมางบประมาณไม่ตามมากำลัง งบประมาณอุดหนุนก็ไม่พอเพราะฉะนั้นกราบเรียนท่านประธานถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบ ท้องถิ่นหรือหน่วยงานที่พอมีงบประมาณช่วยดูแลพี่น้องด้วยท้องถิ่นไม่พอแน่ๆกราบขอบพระคุณท่านประธานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ